กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ สิบแปด วันที่ สิบแปด มิถุนายน ตอนที่สาม บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะภาลนังปณินานะจะเสวนาปูชาจะปูชนียนังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปาเตโสโสจะปุเพจะกาตปุญญายะอัตตสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจาเสเปตาวินโยจะสุกิริโตสุภาสิตาจยายายาเยตัมมังคมุตตมังมาตาปิตุอุปสตนังอุตาสนังสังโฆ อนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังมุตตมังคานันจารมะริยาจยานะกัจจาสังโฆอนาวัญชนีกัมมานิเวตัมมังมุตตมังอาตติ วิรติปปามจปนาจสัญญโมอภาระโสจไตสุตาจเตมังมุตตมังกตโกชนิวัตโตสันติจะกตัญญูตากาลเนสังฆานังเอตัมมังมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสสารมานันจะสนังกาเนธรรมกจายตัมมุตตมังตโปตปมัสยาอริจตานะสนังวิภานะสักกิริยาใจตัมมุตตมัง พุทธตาโลกธัมเมหิจังจังกนติโอโตกังวิทยังเขมังอตัมมังคมุตตมังเต อัตตาติสานิกตวาสปารามะริยาปราโรติสังฆตันเตสังฆมุตตติ สิบสองบทสวดตรณปริตยังกิจิวิเตตาวาอุลังวาสังเกตุวารัตนังวนิตังนโมตรังอิติอัตถาเตนังอดัมปีพุทเทรัตนังวนิตังเอเตนะตเจนะสุวัติโหตุ ยยังวิรกังอมตังวนิตังระยะตรังระยะหุนีตนาอิโตเตนะเตนะธัมเมนะตัตยิกิจิอิธัมมะเกรัตนังปณิตังเตนังตเจนะสุวัติโหตุ พยามพุทธโตตเตวเนยุตังตมารินานาเอกตจามโหตมาทินาเตนะสโมนะวิจติธัมปิธัมเมนะนังปณิตังเอเตนะตเชวะสุทันติโหตุ เยบุคลากตาตตังกตันตาสาลิเอตเนยุคานิโหติเตทักขิเนยะสุกตตาโสกาตเตสุนิมานิมหัมปรานิธัมปิสัง เอรัตนังปณิตังเอเตนะตเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตามนาสเกนิกานิโอรุตาตตานันติเตสติปตาวะตังวิกยังอรามุทานิมุติ พุทธมนาอิตัมปิสังฆรัตนาริตังเตนะตเจนะสุวัติโหตุ ทีนังปุระนังระวังนติสัพพวังริเตตาริตาสัพพมาเตชินาทิภาอวิวาอิจตามันติริยาตถายัมปอิโตอิตัมปีสังเกรัตนังวนิตังอิเตนะตเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทธรรมบทสมันอัตตาหิวาจิตังเดยโถเดยตังอิตตังปชาอันตาตะโหตตะจังสัญญาจาริโนเนวะเทโวจารัตปโนระโมระโรตาสุนาติตังกรตังอริยตตารูปาสตุโน บทสวดเกตสูตร อาติตามิทังเทนะภะคะวตาจตนาตตตาอะระหันตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตาสุเมอานุริตาอาปัสยามาริกชามาวิสริปัสนา ตังขาเอตุมานยาเอนะมาคาวะปา ลิวิตเกนะมาริลาเนติตยามาวะปาดูปัจยามาสมโนโนกุลาเยเมเหอัตวายถาเตมนาอรุราอิเมธัมมาตวชาอิเมธัมมาวิหาริตาอิเมธัมมาสมันตาสมันตา นาหิยาทุขายาสังวัตติธัมเม อัฏฐาตุเมเหปยะกตาตุเมอัตวาสราอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมามัตตาอิเมธัมมาวิจุปตาอิเมธัมมาสมันตาสมิตาอิตายะสุขายะสังวัตติ อัฏฐาตุเมเหอาบาวสีปเยริตาติ สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรโอปานิยติชีวิตาบัมปยุงจารูปานิสตานาติตาตนาเอตังระยังมะเนวิเคขโม อาโนปุญญานิกริยทัสุขาวหานิอุปานิยติชีวิตปายังตระปุนะ ปานิตตานาสติตนาเอตังวยังมรเนปเกมโนโลกมิตาอิจาเขอันติเทโอโตทากเยยะตะเกยะโมวัจยาอุตาเตเตสาตังตติวิตตาสุขายะโหติยังทิวามโนกปโรติปุจานโมเวรกิเตธรรมะจลิงนโมตุชิโนสุขามาวะหติอเส นิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกติการจติธรรมะจริสเพสังกลานิจาติยถาปัญญายาวัสติอัฏฐานิพิตติทุเขอัฏฐามโกสวิตุยาสเพสังกลาสุขาติยถาปัญญายาวัสติ อัฏฐางนิพิตติทุเขอัฏฐาโขสุติตุยาสัพเพธัมมานันตติยถาปัญญายาวัสติอัฏฐานิพิตติทุเขอัฏฐามโกวิสุทธิยา สิบหกบทสวดพระนากาโดอาบันนากาตเนมะเกอุติยาเยตุเกตัญญาเมจานิตังอเทยะอนันตกังมหงเอสรนังยันปีปะตวิดาลานิอาลามะกุเตนิจนะสุตายาริจาเนตังโขสรนัง เอตังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณามะกัมมะพาตุกาปมุจติโยจะพุทธันจะธัมมะจะสังฆะจะสารนังกโตจริอริยจานิสัมปัญญายะริยาสกาสุขาปัญญานิสุขตาจติมังอริยกังทุกโกปตามิชังเอตังโขสารนังเอโตมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมากัมมะสัพพะทุกขะปะ ติสิบเจ็ดบทสวดพระเวทคาถาเอติตังนาวะเกมยานังปกิตาตนาตังบุคคลไม่ควรหนึ่งตัวได้ไม่ควรหนึ่งมาไม่ถึงยะถาติตังไปนันตตาอาดานังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นย่อมละไปแล้วสิ่งนั้นย่อมมาไม่ถึง ก็ยังไม่ถึงอันจุตันจายโยธรรมะ ตตาตตาปัสสติอาสาตกปังสังวิทายุปโยกะข้อบุคคลใดแจ้งมันแต่ไม่งอแงไม่ก้อนแกนมานั้นบุคคลนั้นทำให้ปรุโปร่งเถิด อันเชวะกิจจามาตัมปังโกจามะระนังสุเวทำความเพียรเสียด้วยนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในเบื้องนาอิโนสังกรันเตนะมหาเถเนนะมัจจุนาเพราะการเพียรของพระเจ้าเสนาใหญ่ย่อมมีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปิงหโรตดาวติตังสันเตภัตตะโตติสังโฆอจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบต้องเรียกบุคคลที่ปกติอยู่นี้การเพียรในการทำงานเกิดได้ละผมอาจจะเจริญยิ่งกว่าวันนี้แหละ แปดบทสวดวินัยปัจเวทชราธัมโมมหิชราอนาติโตเรามีความแก่ในเมื่อแก่ได้มยาธัมโมมหิพยาอนาติโตเรามีความเจ็บไข้ในโลกในมราธัมโมมหิมราอนาติโตเรามีความตายในโลกความตายสัมเปหิเมปิเยหินามาหินะมาภวาโววินาภโวเราจะเป็นต่างๆว่าเราทั้งหลายของเราของเราทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมะหิกัมมะทโยกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิทัสโน เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นตามมีกรรมเป็นหลายอย่างกรรมนิกยากรรมวกันตยโยภวัสมิเรากำลังจะว่า วินัยเราจะต้องทำกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิเวนทังปัจจเวกิทัพพะจาทังเราทั้งหลายพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด บทสวดสุก้าเทวะอุทยคาถาทุกขัมปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสเพปิปานิโนเอตวาจะอัมเหหิสัพพทังพุทธาตตังสัพเพเวรันตุสุสัพพะติริยาเตหานังนวันตุสยาลขันตุสัพพตาปนิอาโหตุอจันตุทวตาตาสัพเพตุอาภรตตาปเจตานังเจรังวันนานังจเตเจนะหลังคาพันธามิตปโส ยี่สิบบทสวดเทวปุตตคาถา ยาเทวตาสันติวิหาราทินีทูเปคะเลโพธิตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสตถิงอโลตเลวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจภิกขโวสาลามิกาธนาปฏิอุปัตกาขามาเทสานิขมาจอิสราสัมปนาภูตาสุตาภวันตุเตชลาภุชาเยปีอัตมตาสังเตตาโรธิกานิติธัมมวลังโอติเตเตสัมเพปิสตัสสุกโลนตุสักยา อาตุจิลังตตังธัมโมธัมมัตตลาจบุคลาสังโฆโหตุสมันโตวะตยาจยาจเอรักขันตุปโถตเพปิธัมมัจจริโนวัตุปัสมาธัมเมปริพุเตเต ยี่สิบบทสวดปริคาถาแปลปุญญันสีนานิกตายาญานิกตานิเมเตสจาภาคิโนโหตุตตานตาปมานกาขอแต่ทั้งหลายมีจุดนโยบายตรงเป็นส่วนบุญของข้าพเจ้าแบบนี้เราก็ได้ทำแล้วเยปิยา คุณาวันตาจะไม่หังมาตาติตาและโยทิตาคามาเจหาทิราวาอันเยวะตะเตวะยโนคือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้คนมารดาบิดาพระเจ้าหรือไม่ได้ สัตว์ทั้งหลายเป็นกลางสัตตาติทันตีโลกัสมิงตุเพจโยจตุโยนิกาปัญเจกตุโวลคาสัตตาสัตตาภวะเวและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ต้องได้พระพระใหญ่ยาตังเยปันติดานัมเมนะโมโมตันตุเตทยังเยจิมังนัปปจานันเตเทวาตตังเตนิเวทยังสัตว์เหล่าใดทราบการเป็นส่วนบุญของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงรับนำในเถิดที่ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการส่วนบุญของเจ้านี้ขอพระเจ้าสัญญาสัตว์เหล่านั้น มยาทินนานาบุญญาณังอนุโมทนาทุนาเหตุนาสัพเพสตาสถาโหตุเออเวลาสุขาชีวิโนเออเขมะปะบัญจาบะบันโตตตาสิตาตังสุธาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่เขาจะให้แล้วเขาทั้งปวงอย่ามีเวรอยู่ในสุข เสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานว่าแห่งความเพียรที่สงแห่งคำช้าไทยและสมณะสุขที่และคาถานี้ขอจงเป็นประโยชน์ท่านทั้งปวงของขอท่านฟังธรรมขอตัวเรื่องทั้งหลายโปรดมาสาธยายและธรรมะนี้เมื่อมารับผลในฟังเกี่ยวกับเจ้าสงฆ์คนทั้งสิ่งนี้ได้ สำเร็จเป็นสมบัตินี้ตลอดจนสิ่งที่ผ่านมาและที่จัดสร้างขึ้นจงเปี่ยมด้วยแห่งฤทธิ์ และคำมนต์พระในสถานสำเร็จทุกประการเถิดสาธุ